ปลาคอแล้วติ ปลาคางอันติ
เหงื่อออกความได้นี่ฮ้อน
ปลาคางมัน มื้อนี้ฮ้อนได้มื้อนี้ค่ะ
ฮ้อนกว่าคู่มื้อ
มื้อนี้ฮ้อนมื้อนี้
ฮ้อนก็ฮ้อน ลุบบุบบุบบุบลงรถนะ หนาว เร่งเขา มันหนาวแต่มื้อ
หนาวก็หนาว ฮ้อนก็ฮ้อน
ถ้ามันหนาว คนก็เป็นเหรอเนาะ คนก็เป็นโควิด
ถ้ามันฮ้อนแล้วจะโควิดจังหนีติ โอ้ สูงขึ้นเนาะ โอ้ ตัวนี้คือสูงแท้นี่ ชื่อหยังตัวนี้ ชื่อหยัง ตัวนี้ชื่อหยัง ฮะ มันชื่อบักจุน ตัวไหนชื่อบักจุน โอ้ย มันแม่นมืดหรือบ่นี่ มืดแล้ว โอ้ ท้องใหญ่ขนาดตัวนี้ ท้องใหญ่ โอ้ ตัวนั้นบักจุนเนาะ ตัวนี้บักจุน เข้าคอกเข้าแหลง ใส่แฟลชก็เลยตาสี มีตาสี ตาเป็นสีเลย ใส่แฟลช เอามา มา มา มาเข้ากล้อง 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 จุน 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 มาเข้ากล้องจุน ควายมันจะมีลักษณะปากกว้าง หน้าผากโหนก คอหลำ คอมะพร้าว เอิกมะพร้าว ท้องอ่าง หางใหญ่ อ้าว จุน มันยังคือยืนเบิ่งแท้นั่น ฮะ จุน คือยืนเบิ่งแท้ ยืนเบิ่งแท้ มาพี้ มาพี้ มาใกล้ๆ พี้จุน มีแสงเลย แสงตาเลยหัว แสงตา ตามีแสง เอามาพี้ มาพี้ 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 คาราบาว มาพี้ คาราบาว ย่างมาพี้ คาราบาว ย่างมาพี้ มาพี้ มาพี้ มา มา ตื่นเสือลายบ่ อันนี้เสือลายเด้อ ตื่นเสือลาย มื้อนี้วันคริสต์มาสค่ะ วันคริสต์มาส ไม่ได้ไปลงทุ่งค่ะ ฉลองคริสต์มาสก็เลยบ่ได้ไปไส อันนี้ควายมันเข้าคอกก็เลยถ่ายให้เบิ่งค่ะ วันที่ 25 ธันวา ฉลองคริสต์มาสค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ ทีนี้ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายชมทุ่งให้เบิ่งนะ มื้อแลงก็พากันไปชุมนุมอยู่วัด เบิ่งหนังกลางแปลงว่าซั่น มีหนังกลางแปลง มีรำวง อันรำวงย้อนยุคว่าซั่น จะมีรำวงย้อนยุค อันนี้เฮียงกันซะแบบแล้ว โอ้ย บางหันหัน ตัวนี้ บางหันหันอันได้ลูกใหม่ๆ เนาะ ขี้ไหลแล้ว ตัวจ่อยน้อย บัดนี้ใหญ่เลยเด้ ขาใหญ่เลยเด้ โห ใหญ่แล้ว ตัวนี้เด้ ยืนเพิ่งเวิ้งอยู่โหเด้ <laughs> ยืนเบิ่งเลยเนาะ ตุลาบ่หรือพฤศจิกาตัวนี้ ฮะ คือยืนเบิ่งแท้ ฮะ โอ้ย มีแสงเลย ตามีแสงเลย ยืนเบิ่งคักโซ่กองเลยโห อ้าว บ่มาบ่ ตาก บ่ย่างมาบ่ตาก ตากบ่ย่างมาพี้บ่ แสงระยิบระยับ เออ ถ้าเอาควายน้อย ควายน้อยขาใหญ่ อ้าว ไปแล้ว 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 ขาใหญ่ๆ ไปแล้ว ควายน้อย เด็กเกิดเดือนตุลาบ่ ตุลา พฤศจิกา ธันวา ผู้ใดมีแสงเลยแม่เพิ่น ตา โอ้โห เอากลับมา มา ขยับมา ขยับมา เอาไปกินนมแล้วเด้ผู้ โอ้ มีแสง มีแสง ตามีแสง เบิ่งคักเนาะ อย่าวือมาได้ตากเอ้ย อย่าวือมาหากันเด้อตากเด้อ หันเด้ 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 เด้ เด้ มีแสงพร้อมผู้เด้ มีแสงพร้อมผู้เด้ ไปแล้ว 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 ไปหาหญ้าแล้ว หาเฟืองแล้ว กินเฟืองแล้ว โอ้ ลูกกินนมเพิ่น โอ้ กินนมแล้ว กินนมแล้ว อันนี้ถ่ายควายในคอก เขาบ่ได้ไปถ่ายอยู่ทุ่งเลย ถ่ายให้เบิ่ง ชอบบรรยากาศรอบๆ ทุ่งนา อันนี้ถ่ายในคอกก่อน ถ่ายในคอก คอกนี้ มีแม่ใหญ่ คอกนี้มีแม่ใหญ่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะ โอ้ย ตามีแสงเลยพุ้นเด้ มาไกลเลยพุ้น ตามีแสงพร้อม <laughs> มีแสงเลย
กล้องมาแล้วบ่
มีแสงเลย แสงมีในตา เพราะว่ามันมืดเนาะ ใช้แฟลชก็เลยมีแสง อันที่มีแสงเนี่ยคือใช้แฟลชนะคะ คอกมืดแล้วก็เลยใช้แฟลช ก็เลยมีแสงในตาควาย อ้าว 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 ผู้ใดเขาการกินเฟือง ตัวนี้จึงอยู่คือบ่เข้าไปเนาะ เขายาวนี่ เขายาวโลด เขายาวบ่ เข้าไปฮอดโลดมันปักหมู่ติ เขายาว ยืนเบิ่งพุ้น ยืนเบิ่งกันเนาะ ยืนเบิ่งกัน ยืนเบิ่งกันอยู่ตาก ปีกว่าๆ ที่ผ่านมาเนี่ย ให้น้องแก้มขึ้นหลังเลย ขึ้นหลัง ต้องเจ้าของนี่จับจังอยู่นะ คนอื่นไปไกลบ่ได้ มันจะปืดๆ ใส่เลย อันนี้ก็แนมขนาด คือแนมแท้ ไปกินทางนั้นบ่นะ อันนี้ถ่ายเอาเขายาวๆ เบิ่งกันเลย กล้องกับควายเบิ่งกันอยู่ จึงอยู่ อย่ามานี่เด้อ อยู่หั่นละ เบิ่งกันไกลๆ นี่ละ กินอิ่มแล้วบ่หญ้า โอ้ ลูกกินนมเพิ่นละยืนอยู่ ลูกก็กินนมอย่างเมามันเลย ท้องใหญ่ๆ นะอ้วนน่ะ กินหญ้าหลาย หญ้าทุ่ง หญ้าอยู่ทุ่งนา ช่วงนี้เอ็นนาปังนะคะ นาปังหลาย อีก 3 เดือน มีนาเมษาก็ได้เกี่ยวละ ก็เป็นทุ่งนาข้าว ข้าวหญ้านาปังละ ควายก็ได้เฟืองอีกละ ได้กินเฟืองอันช่วง 3 เดือน 3 เดือนได้กินเฟืองอีก บัดนี้ 3 เดือนก็เกี่ยวนาปังแล้วก็ บัดนี้ก็มีนา เมษา พฤษภาก็นาปีอีก ได้กินเฟือง 3 เดือน บ่ได้กิน 6 เดือน ปีคือแต่ก่อนเนาะ ได้กินเฟืองอันนั้น เฟืองอ่อน ข้าวใหม่ ดุเลย สอง ถ้าเฮ็ดนาแบบเฮ็ดนาหลายเทื่อเนาะ ข้าว 3 เดือน เฮ็ดนาสี่เทื่อไปเลย มันก็ได้กินเฟือง 3 เดือน กินเฟืองใหม่ 3 เดือน กินเฟืองใหม่ได้ ก็อ้วนแล้วติ ตะ คือยืนจึงแท้ตะ โอ้ ลูกกินนมแล้วยืนอยู่นะ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ อยู่ดีสบายสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า